ใจเลยอีกวันนึงโอ้โหกระแสแบบมาแรงมากคิดว่าแบบ เป็นแฟนกันเปิดตัวแล้วโอ้โหมายินดี ทุกอย่างแบบ
เออ
<laughs> คือเดี๋ยวก่อนเราเราใจเย็นกับเราหน่อย
เออ
เราก็เพิ่ง เราก็เพิ่งผ่านมา คือถึงแม้ว่ามันจะนานแล้วแต่สองปี มันก็มันก็ต้องใช้เวลาค่ะ
ถามตรงๆเลยว่าเป็นแฟนกันไหมครับชาวบ้านอยากรู้
เอ่อ
ครับ
พวกเธอรีบ
อ่าก็คือรีบ
พวกเธอรีบคือพวกเธอไปสรุปกันก่อน
อ่า
ทางเราอ่ะไม่รีบ
อ่า
ทางเราก็จะเย็นๆอยู่นะคะ
อ่า ก็แสดงว่ามีการพูดคุยกันอยู่พี่ทา
ก็ก็คงไม่คุยมั้งคะถ่ายรูปกันเบอร์อย่างนี้ ก็ก็คุยกันค่ะคุยกัน
จุดเริ่มต้นมันมาจากตรงไหน
โอ้ จริงๆเป็นเพื่อนกันนานแล้วค่ะเป็นเพื่อนกันนานแล้วแล้วก็เออแต่เพิ่งจะมาสนิทกันน่าจะเดือน ธันวาไหม น่าจะเดือนธันวา
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่า
มันคลิกกับคนนี้
คุยกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวใจเย็นเห็นไหมเนี่ยข้ามขั้นไปอีกแล้ว
ให้มา
คลิกกับคนนี้บ้างอะไรบ้าง
อ่ะให้มาให้มันสนิทกันเพราะอะไร
เอ่อ คือถ้าว่า สบายใจมั้งคะ
อืม
แล้วก็หัวเราะเยอะขึ้นหัวเราะเยอะขึ้นดีแล้วก็ ก็ดีค่ะอยู่ด้วยกันแล้วก็สบายใจ
อืมเขาทำให้เรามีความสุข
ก็ ทาก็หวังว่าทาก็คงทำให้เขามีความสุขบ้างนะ <laughs> แต่ให้รับมีมีความสุขอยู่คนเดียวก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นว่าคือจริงๆแล้วคือ ในตอนนี้ทารู้สึกว่า ทาอยู่อย่างเงี้ยทาทาค่อนข้าง happy อะค่ะแล้วทาก็ไม่ไม่ได้อยากจะรีบไม่อยากจะเร่งอะไรก็อยากให้มันเป็นไป easy easy
เอออะไรหลายหลายคนแซวว่าดูหวานมาก
เนี่ยเราลง คือสรุปชีวิตเราเราลงรูป ไอ จี กับใครไม่ได้เนาะ
เออ
เราก็จะโพสต์ว่าเออแบบ sunset กับใครอะไรยังไงซึ่งเยอะมากในที่ผ่านมาก็ไม่ไปดูกันคือต้องมาเป็นคนนี้อย่างนี้
ทำไมเราเราถึงเลือกเปิดเปิดใจกับคนนี้อ่ะพี่
ใจเย็นเห็นไหมเนี่ย มาเองเลยเนี่ยเรียก
เอออะไรว่าตอนนี้เราเราดูหวานไหมคะดูแบบดูเรายิ้มดู happy
คือทาคิดว่า สิ่งที่ทาคืออย่าง ไอ จี เนี่ยทารู้สึกว่ามันก็เป็น photo album ของเราในช่วงชีวิตแต่ละชีวิตอะค่ะคือถ้าไปดูของทาก็จะสังเกตได้เลยว่าคือของทาทาจะไม่ได้ลบ
ค่ะ
หรือจะไม่ได้แบบ เปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่า เราก็จะย้อนกลับไปดูว่าในช่วงชีวิตนั้นๆมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือในช่วงชีวิตนี้ทาก็รู้สึกว่า เออทาอยู่แบบนี้เป็นเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆตอนนี้
ค่ะ
ก็สบายใจแล้วก็ เหมือนที่บอกอะค่ะก็มีมีมีแต่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ ก็โอเค เราเราใจเย็นอยู่พวกคุณอย่ารีบเรา
พอเริ่มพอเริ่มมีกระแสเป็นข่าวที่ดาราเห็นแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็มันก็คงเป็นธรรมดามั้งคะของของทาที่ว่าถ้าเกิดแล้วก็อาจจะเป็นของบุ๊กด้วยก็ได้เพราะว่าเขาเขาก็เป็นเป็นดาราเหมือนกันแต่ว่าตัว